สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ อากาศดีมากพี่น้อง อากาศดีมาก โมนาขอ survey อีกนะคะ ดูสิ ถึงแม้เขาจะมีดอกเดียว เริ่มมีดอกเดียวนะคะ แต่อันนี้ดอกใหญ่นะคะ กุหลาบเริ่มออกแล้วนะคะ เริ่มได้เห็นสีสันแล้วนะคะ อันนี้เป็นสีชมพู มาดูบ้านนี้บ้าง อ้าว วันนี้โมนายังไม่ได้เอาสเปรย์มาพ่นเลยเนี่ย แต่ต้องเอาสเปรย์มาพ่นนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงมั่ง พ่น 3-4 วันนะคะ แต่ก็ยังมีอยู่นะ เห็นไหมเนี่ย ไอตัวขาวๆเนี่ย ไอตัวขาวๆตรงปลายนิ้วมือของโมนา อันนี้ก็คือตัวแมลงที่มันกัดนะคะ ยังมีอยู่เลยนะคะ ถึงแม้พ่นแต่ก็ยังมีอยู่นะ อันนี้มี3ตัวนะ มีไหมอันนี้ไม่มีนะคะ มี1ตัว ก็น้อยลงนะคะ ก็คงจะลุงก็บอกว่าให้ฉีดทุกวันแหละ เพราะว่า เดี๋ยวเขาเหม็นกลิ่นที่เราผสม ก็คือเหม็นกลิ่นน้ำยาล้างจานกับน้ำธรรมดานะคะ เขาก็จะไป อันนี้ออกโทนสีม่วงๆไหมอะนะคะ เนาะ เริ่มได้เห็นแล้วนะคะ ตอนแรกโมนาตั้งใจจะตัดทิ้งนะเนี่ย เพราะว่าถ้าเขาไม่ออกดอกปีนี้จะตัดทิ้ง เพราะว่าซื้อมาพร้อมกันนะคะ ขออภัยค่ะ ต้นซ้ายกับต้นขวานะซื้อมาพร้อมกัน ต้นโน้นต้นเล็ก ต้นนู้นเล็กยังไม่ถึงกระเอวเลยดูสิ แต่ต้นนี้ถูสูงท่วมหัว ปีที่แล้วไม่มีดอกพี่น้องไม่มีดอกเลยสักดอกหนึ่ง ปีนี้ ออกมาทุกช่อ ออกมาทุกช่อจนทำให้เราโอ้อยากจะรักและทนุถนอมนาง ว่านางออกมาทุกช่อจริงๆพี่น้องดูสิ ออกมาทุกช่อจริงๆนะคะ นะวันนี้อย่าทำคลิปยาวเลยจ้ะแม่ เดี๋ยวโมนาจะเอาสเปรย์มาฉีดสเปรย์น้ำนะคะ ก็มีนกเนิกวิ่งนะคะ ไอ้นกตัวดำลุงไม่ชอบให้มันมากิน วันนี้โมนาจะพากรองขยะนะคะ ขยะที่มันอยู่ก้นน้ำเนี่ยกรองออกเนาะ นะคะ เดี๋ยวโมนามากรองกับโมนากัน กรองขยะนะคะ ขยะออก ดอกไม้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นดอกเห็นผลนะคะ อันนี้คือดอกรักเร่แต่เขาจะออกเยอะก็ช่วงประมาณ หลัง หลังสิงหาไปเนี่ยเนาะเขาถึงจะออกเยอะนะคะตอนนี้ยังไม่เห็นผลแต่ต้นนี้ก็ออกแล้วนะ <laughs> พอพูดปั๊บนะโมนาคือโมนาไม่ได้ดูถี่ถ้วนนะคะ ออกแล้วค่ะออกดอกแล้วค่ะอันนี้ดอกนะคะ อันนี้ดอกนะคะออกดอกแล้วค่ะ เนี่ยมาแล้วค่ะออกดอกแล้ว ต้นนี้สีไม่เหมือนเพื่อน สีต้นเข้ม มีอยู่ต้นเดียวเดี๋ยวโมนาจะต้องมาร์กไว้ว่าต้นนี้มันสีอะไร ปีนี้เดี๋ยวโมนาจะต้องทำละเอียดก่อนละเอียดให้มากขึ้นคือระบุสีว่าเป็นสีอะไรสีอะไรเนาะเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะคอยมาไล่สีกันอีกว่า จะเอาสีไหนวางตรงไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังเป็น รวมมิตรอยู่นะคะ ดอกไม้ตรงนี้เป็นรวมมิตรนะคะ ป่ะโมนา ลุงบอกให้เติมน้ำลุงไม่อยู่นะคะลุงไปทำงานแล้วก็นอนบนรถ ลุงไม่ได้กลับมานอนบ้านลุงบอกให้เติมน้ำดอกทานตะวันหน่อย เดี๋ยวโมนาต้องเติมน้ำเขาหน่อยนะคะ นี่นะคะเห็นไหมที่มันเป็นขยะ มันขึ้นมาจากอ่างน้ำเรานะคะเพราะว่ามันมีฝุ่น เวลาลุงตัดหญ้าอะไรก็แล้วแต่นะคะมีฝุ่นแล้วมันจะขึ้นมา คือฝุ่นลงไปในน้ำพอมันเจอน้ำร้อนมันจะกองขึ้นมานะคะเนาะ เดี๋ยวโมนาทำงานแป๊บนึง นะคะ โมนาก็ใช้ตะแกรงนี่เลยแหละ ตะแกรงที่ทำกับข้าวแต่โมนาก็แยกแล้วนะคะตะแกรงนี้โมนาจะไม่เอาไปใช้ ในการทำกับข้าวแล้ว โมนาก็จะเอามาไว้กอง บอกตรงๆนะ พอเราทำงานรอบเดียวนะคะ มันมีความรู้สึกว่าร่างกายได้ชาร์จแบตเตอรี่ ได้รู้สึกว่า ร่างกาย เหมือนมีพลังเพิ่มขึ้นนะคะ ทำงานน้อยลงเงินน้อยลงแล้วก็ใช้จ่ายให้มันน้อยลงเนาะ ก็ต้องรู้จักบริหารใช้จ่ายแต่โมนาดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลูกโมนาจบไปแล้วคนหนึ่งโมนาก็ค่อยยังชั่วค่าใช้จ่ายน้อยลงโมนาถึงไม่เครียด เรื่องค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะ เพราะว่าลูกใช้เงินน้อยลงเราก็ทำงานน้อยลงเนาะ ถ้าลูกยังใช้เงินเยอะยังไงโมนาก็ต้องสู้อะค่ะสู้ทำงานเนาะ สู้ทำงานเยอะๆเนี่ยนะคน เป็นเมียฝรั่งก็ไม่ใช่ว่าจะ คือมันขอผัวไม่ได้ล่ะค่ะ เราจะไปขอเขาได้ยังไงเนาะตัวเขาเองเขา คนประเทศเขาเขายัง เขายัง เขามีสวัสดิการของเขาอะเด็กที่นี่เขาเรียนจนถึงปริญญาตรีก็ได้นะคะ ถ้าเด็กจะเรียน รัฐบาลเขาส่งเรียนฟรีเนาะ แต่บ้านเรามันไม่ใช่บ้านเรามันยัง เป็นกองทุนพ่อแม่สนับสนุนนะคะ กองทุนพ่อแม่สนับสนุนลูกเรียน แล้วยิ่ง คือกับลุงคนเก่าโมนาไม่ได้ตกลงกันว่าโมนาจะต้องส่งเสียอะไรมากมาย เพราะว่าช่วงนั้นที่โมนารู้จักลุงคนเก่าก็คือลูกโมนายังเพิ่งเรียน อะไรนะม.ปลายอะไรเงี้ย ใช่ไหมอ๋อพาณิชยการนะคะ เรียนเอกชนแล้วแหละ แต่โมนา ก็คิดว่าถูๆไถๆมันก็ไม่เยอะนะคะ พอเขามาเรียนม.ธุรกิจบัณฑิตเงินมันเยอะ โมนาก็ต้องรีบหางานทำนะคะพออยู่ต่างประเทศเนาะ รีบหางานทำเพื่อจะเอาเงินส่งเสียลูกนะคะ เพราะว่าเราจะขอลุงฝรั่งคนเก่าอ่ะ คือการขอเขาน่ะ บางทีขอครั้งหนึ่งแล้ว โอ้ยขอแล้วเหมือนบอกตรงก็เหมือนขอทานพูดตรงๆนี่แหละค่ะ เนาะ แต่ก็ดีนะ พอเขาไม่ให้เราเราก็มีความพยายามว่าเราจะต้องหางานทำ เพื่อลูกเรา ไม่ใช่ว่ารอแต่ขอเขาพอขอเขาแล้วมันไม่ได้ดั่งใจ ลูกเราก็ต้องเรียนต้องอะไรโมนาก็เลยหางานทำนะคะ ก็ทำงานพอดีเรียนจบ ตอนนี้เรียนจบแล้วสบายแล้ว ลูกสบายเราก็สบาย ได้ทำงานน้อยลงเราก็สบายตัวขึ้นอีกเยอะ นะคะ อ่ะวันนี้อันนี้แค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวโมนาก็ กราบขอขอบคุณจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะเป็นคลิปที่มาบ่นให้ฟัง นะคะ แล้วก็พาดูพาชมเล็กๆน้อยๆตรงนี้ เดี๋ยวโมนาจะพาไปนั่งในโรงปลูกผัก ไปนั่งในโรงปลูกผักอีก ไปเดี๋ยวไปชมกัน ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กด้วยนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีกินมีใช้นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ย เนี่ยมีแมงอะไรมีแมงอะไรแมงอะไร มันกระดึบกระดึบ แมงอะไรไม่รู้